สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนๆมีคำถามมานะครับว่า พระสมเด็จที่ผม ใส่อยู่ประจำเนี่ย ฐานฐานฐานหมอนเนี่ยหายไปนะครับ ซึ่งก็ขอขอบคุณคำถามมากเลยครับเนี่ยจะมาให้เพื่อนๆดู ว่าจริงๆหายไปจริงๆครับเนี่ยฐานหมอนเนี่ยนะครับเห็นไหมครับอยู่ขวามือเนี่ยครับเนี่ยหายไปเนี่ยช่วงนี้ครับ เนี่ยช่วงนี้นี่นั้นนั้นแข้งขานะครับนี่ฐานหมอนนะครับหายไปช่วงนึงโอ้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยบางทีผมก็ดูไม่ได้ละเอียดนะครับ ก็เลยต้องย้อนกลับให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนๆหายไปนะครับก็แต่พื้นนี้ไม่ได้ว่ามีรอยแตกรอยอะไรนะครับ ก็หายไป ช่วงหนึ่งเนี่ย ไม่ได้มีรอยแตกรอยอะไรอาจจะเป็นพวกมวลสารหลุดไปหรือยังไงนะครับ ดูความสวยงามนะครับดูมวลสารแต่ละชิ้นนะครับ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็มีคำถามว่าภายในเส้นซุ้ม ด้านฐานด้านล่างเนี่ยฐานฐานเขียงนี่กว้างเท่าไหร่นะครับ องค์นี้กว้างภายในเส้นซุ้มนะครับ สองจุดหนึ่ง เซนติเมตรนะครับ เนี่ยมาดูด้านข้างเห็นไหมครับฐานหมอนหายไปช่วงหนึ่ง ก็เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ ผมบางทีสายตามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ อาจจะ ดูไม่ทั่วถึงนะครับ ก็มีเพื่อนๆในช่องเนี่ยครับคอย ทักท้วงนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยเดือนนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำทริปเลยครับเพราะติดธุระต่างจังหวัด แล้วเดี๋ยวก็ต้องไปต่างประเทศอีกนะครับ แต่ก็ อยากจะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆถามมาก่อนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ วันนี้ก็เอามาให้ดูองค์ที่ผมแขวนอยู่เป็นประจำนะครับ ก็ ก็เดือนนี้อาจจะมี พระที่เอามาให้เพื่อนๆดูน้อยลงหน่อยนะครับเพราะว่า ต้นเดือนติดธุระแล้วกลางเดือนนี้เดี๋ยวไปไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ แต่ก็จะส่งรูปท่องเที่ยวมาให้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกด กดไลค์ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ที่ผมแขวนอยู่เป็นประจำเพื่อนๆก็ดู สนุกสนุกนะครับดูสบายๆครับมวลสารเยอะครับองค์นี้มวลสารเยอะ โดยเฉพาะเหล็กไหลนะครับเหล็กไหลนี่เยอะ อืม ดูกันสบายๆนะครับ เนี่ยครับมวลสารนะครับ เหล็กไหลเยอะนะครับ แล้วก็มี เศษพระกำแพงซุ้มกอก็เยอะนะครับ ตรงนี้ ก็ดูช้าๆสบายๆเพลินๆนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอขอบคุณทุกคำถามนะครับ ที่ถามเข้ามานะครับก็ บางครั้งก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับอย่างเพื่อนบางคนก็ถามว่า ไอ้ตัวเหล็กไหลเนี่ยเป็นสีเขียวอมม่วงหรือเปล่าเนี่ยครับ บางทีเราดูด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์ เนี่ยมันมองไม่ออกนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยแต่องค์นี้เดี๋ยวผม มีเวลาผมจะไป ส่องกล้อง พัน เอ็กซ์ ดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบครับผมจะมาตอบ เดี๋ยวให้ผมว่างๆผม เอาไป ขอไปรับรองนะครับ ดูครับหน้าตาสวยไหมครับพระองค์นี้รุ่น ยุคแรกๆคือยุคแรกๆของช่าง ช่างหลวงเนี่ยนะครับยุคแรกๆสวยงามนะครับ เป็นผิวที่เขาเรียกว่าเปลือกไข่นกกระทานะครับเปลือกไข่นกกระทาก็ได้ เนี่ยสวยงามนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามกันนะครับ ขอให้เพื่อนมีสุขภาพแข็งแรง มีมันนี่ใช้กันทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ